ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะพ่อแม่วอนซอยเหลือลูกเกิดมาบ่มีม่านตาโดยขอความซอยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ใจบุญ พบทารกเพศหญิงอายุประมาณ 6 เดือนบ่มีม่านตาส่วนพ่อตาพิการทั้งสองข้างผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่เดินทางไปตรวจพิสูจน์โดยที่บ้านหลังดังกล่าวมีผู้พักอาศัยอยู่ 7 คนจากการสอบถามนายวิทูล ลาโนนตุลซึ่งตาทั้งสองข้างมองบ่ชัดตั้งแต่เด็กน้อยมีบุตรสาวคือเด็กหญิงชนทิชาหลังจากคลอดออกมาประมาณ 2 เดือนหมอแจ้งให้ทราบว่าเด็กหญิงชนทิชาบ่มีม่านตาซึ่งการรักษาให้หายนั้นจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนหลายและโอกาสหายก็ 50-50 ทุกวันนี้ตาทั้งสองข้างของลูกสาวบ่สามารถสู่แสงได้ตอนกลางวันจะหลับตาตลอดเวลาตนต้องพาลูกไปพบจักษุแพทย์ที่โรงพยาบาลทุกเดือนซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายบ่ต่ำกว่าครั้งละ500 บาทซึ่งตนยากจนมีอาชีพรับจ้างฉีดยาฆ่าแมลงในสวนยางได้เงินครั้งละ300 บาทจึงบ่เพียงพอกับค่ารักษาลูกสาว จากการสอบถามยังบ่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือแต่อย่างใดมีเพียงเจ้าหน้าที่จากสมาคมคนพิการจังหวัดอุดรธานีที่ต้องไปดูแลคนพิการประจำหมู่บ้านเท่านั้นจึงวอนขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ใจบุญให้ความช่วยเหลือเรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน